Cocolove นี่ไงไม่มีน้ำตาลแต่นี่หวานมาก
โอ้ย
อ่ะ
cocolove ไม่มีน้ำตาลก็หวานได้
เอ อนี่ไม่ใช่วาเลนไทน์ก็หวานได้
โอ้โห
อ่ะเป็นไงบ้างวันไทน์ไม่ใช่เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เกาหลีกลางใจ
ค่ะ คือเอ่อเป็นทริปที่พาทีมงานค่ะที่สนิทไป outing กันค่ะ ก็เออนัดแนะกันมาประมาณแบบสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็มาลงตัวแล้วก็ได้ไป คือความจริงแล้วกับทีมงานเนี่ยไม่เคยมีการ outing กันมาก่อน เพราะว่าเราทำงานกันแบบเหมือนคนแบบติดหนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า
แต่ว่าพอปีนี้ก็คือมีพอมีเวลาบ้างแล้วก็เลยมีโอกาสได้ได้ไปเที่ยวกัน
อ่า
อยากไปเที่ยวนี่คือเราวางแผนยังไงบ้างตารางแบบไหนอยากไปไหนอะไรยังไง
เอิมก็เหมือนประมาณว่าตั้งกลุ่มแล้วก็คุยกันว่าใครอยากจะไปไหนบ้างอะไรเงี้ยเอาความต้องการของทุกคน แล้วก็ลอง list ดูว่าเออวันไหนไปที่ไหนอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
อ่า
ส่วนส่วนใหญ่เป็นการไปกินไปเที่ยวหรือว่ายังไงอะครับ
ก็ครบมีทั้งแบบเดินเล่นมีกินมีอะไรอย่างนี้มีเออเขาเรียกว่าอะไรชั่วโมงที่ฟรีใครไปไหนก็ได้ประมาณนั้น
อ่า อันนี้คือเป็นทริปที่เราตั้งใจพาทีมงานไปอะไรอย่างเงี้ย
หรืออย่าง
ใช่
เอ๊ะแล้วคนนั้นเขาเป็นทีมงานด้วยเหรอ
อันนั้นก็เป็น
เอ้
อันนั้นเป็นทีมงานคนสนิทหรือว่าเป็นคนสนิทของเรา
ย เออ
เป็น supporter
เออ
อ่า
เป็นดูแลภาพรวม
อ๋อ
เป็นเอาสปอนเซอร์
ทีหนึ่ง
สปอนเซอร์ตามใจ
ผู้ปกครอง
ไป
เออเหรอทำไมเป็นผู้ปกครองอ่ะ
<laughs> แซวเล่นค่ะเออ
อ่าเป็นไงบ้างพอไปเพราะหลายคนเลื่อนรูปกว่าจะหาเจอเพราะรูปมันซ่อนซ่อนไว้
อะไรอย่างนั้นแบบว่า
พอ มันเป็นสไลด์ไง
ไอเราก็ชอบสไลด์ซะด้วยสิอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> อันนั้นนิดนึง ค่ะ
ทำไมต้องซ่อนไม่ลึกขนาดนั้นล่ะคะรูปหวานๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความจริงมันก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอะลง ไม่ลงคนก็จะมีคำถามอะไรอย่างเงี้
อ่าสงสัยมีคน
เออ
ยเออแต่พอจะลงไปปุ๊บมันถ้ามันลงแบบ
สงสัยว่าไปไหม
โจ้งๆไปเลย มันก็จะดูแบบเยอะเกินไป
อ่า
อ่า
อ่าก็เลยซ่อนไว้
แล้วหลายคนก็สงสัยไง ปิดสติกเกอร์ทำไมก่อน
<laughs> เออ เดี๋ยวกลัวเขาไม่มั่นใจอะค่ะ
อ่า
เป็นคุณพ่อน้องมอลทีส
จริงๆเวลาลงรูปเราต้องถามเขาไหมว่าคุณสะดวก act ไหนหรือสะดวก feel ไหน
ความจริงคือถามนะคะอ่าเพราะว่าด้วยความที่เราก็คนฟอลเยอะเขาไม่เคยอยู่ในสื่อมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่า แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาลงรูปเองหน้าตรงๆเขาก็รอดทุกรูปนะ
อ๋อเหรอคะ อันนี้ก็ดูอีกแบบหนึ่งไงแบบใหม่บ้างแบบมีสติกเกอร์
อ๋อ
แบบหันหลังแบบอะไร
ทราบไหมคะว่าทำไมถึงได้รับเลือกมาเป็น brand ambassador ของ cocolove
ค่ะอะไรนะคะ
ทำไมถึงได้รับเลือกมาเป็น brand ambassador ของ cocolove
อันนี้คือต้องถามผู้บริหารแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็คือ คุยกันมาก่อนหน้านี้ว่าด้วยความที่เหมือนไลฟ์สไตล์ของเราเข้ากับทางแบรนด์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเหมือนเป็นคนที่น่าจะ present ได้ดีค่ะ
เออ
ตกโมง ค่ะ
อ่ะเรากลับมาที่กรุงโซลต่อ
โอเคค่ะ
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับรูปที่เลือกลงอ่ะหลายคนมองว่าทำไมถึงไม่เปิดหน้าให้มันดูแบบว่าเพราะบางรูปมันก็แบบ
ชัดๆไปเลย
ครึ่งนึงบางรูปก็แบบ
เออหันหลังบ้างอะไรบ้างจับผมอะไร
ก็ประมาณนี้ก็ดีนะ
เออ
เบลว่ามันก็โอเค
แต่หลายคนก็แซวว่าหล่อยันเงานะแม้จะไม่เห็นหน้าเต็ม
ใช่ ใช่
ค่ะก็ขอบคุณทุกคำชมค่ะ
เออ แล้วแล้วจริงๆจะมีแบบเปิดให้เห็นชัดๆสักรูปไหมคะที่ลงแบบว่าเป็นเราเองกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้ค่ะ
ๆเพราะหลายคนมองบอกว่า
ขอดูก่อน
เขาบอกว่าไม่ต้องรอวาเลนไทน์ก็หวานได้
ใช่ เอาให้คาดเดาไม่ได้
เออ
เขินไหมตัวตัวเขาเองเขินไหมคะคนเขาแบบว่ามันมีข่าวลงเยอะคนแซวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือด้วยความที่เขาก็ไม่ได้ชินกับเรื่องของในวงการอะไรขนาดนี้ด้วยค่ะเขาก็เฮ้ยยังมีคนสนใจอยู่อีกเหรออะไรอย่างนี้
อ่า
มีอยู่แล้ว
แสดงว่าแสดงว่าเบลก็รู้ว่าถ้าลงปุ๊บคอมเมนต์มันก็จะมาทันที
ก็ประมาณนั้นเราก็ไม่ได้อยากให้แบบว่าเป็นกระแสด้วยจากการลงรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออเป็นตามธรรมชาติมากกว่าลงเขาเรียกว่าลงตามตามที่แบบเหมือน
อ่า
ฟิลเราอยากลง
เราเราโอเคประมาณนั้นโอเคทั้งสองฝ่าย
อ่า แต่เราภูมิใจมากคอมเมนต์มันค่อนข้างที่บวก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 
เออ
ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ก็ขอบคุณที่เอ็นดูค่ะ
เออหลายคนก็เลยฝากถามหาคุณวิวว่ามีรูปอัปเดตไหมเพราะว่าใช้รูปเก่าไดคัทไม่ได้แล้ว
<laughs> ก็ยังไม่มีค่ะ
เขามีเขามีในสต็อกมารูปที่ไปมากับเราอะรูปเดียวๆของเขาหรือว่ารูปที่แบบว่า
ต้องใช้ทำปกไงพี่เบลล่า
เออ
อ๋อเหรอคะ
ทำปกทำปกเออ
แล้วมันใช้แต่รูปเดิมซ้ำหมดเลย
ใช่
เออเบื่อ
อ่ะ
เพราะว่าปกวาเลนไทน์ใช้ไปแล้วไงเนี่ย
แล้วเหรอ
อยากได้ลูก insert
เออ มันต้องมีรูป insert
ต้องไปอ้อนเขากันเอง
เออ
ไม่งั้นฝากเบลล่าไปฝากทาง
ฝากเขาออกงานทางไหนคะ
ขอสักหนึ่งรูป
อ๋อ
ฝากเบลล่าไปอ้อนได้ไหมคะ
เออบอกเองไม่ได้ไม่ถึง บอกเองไม่ถึง
เออเหรอคะ
ต้องฝาก
เดี๋ยวจะลองดูนะคะ
เออ
จะพยายามค่ะ
เออ อ่ะขอถามอีกเรื่องหนึ่ง
การสูญเสียของเราล่าสุด
เออเรื่องการสูญเสียเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เห็นว่าเราก็วันนั้นก็คือกระทันหันช็อกเลยเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ คือความจริงแล้วคุณยายคือป่วยมาสักพักนึงแล้วค่ะ แต่ว่าเออก่อนหน้านี้ก็ดูไม่ได้มีเหมือน ทรายหรืออะไรที่จะเหมือนถึงขั้นแบบจากไปอะไรประมาณนี้คือ
สัญญาณ
แต่ว่าทางบ้านก็ก็เข้าใจเรื่องของความแบบเนาะธรรมชาติอยู่แล้ว
อายุของทาง
เราก็ใช่ด้วยอายุที่ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วอะไรเงี้ยก็มีการทำใจมีอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า เออในวันที่มีการสูญเสียยังไง ทุกคนก็มีความเสียใจมีความผูกพันอะไรกันอยู่แล้วค่ะ แต่ก็ทุกคนดูแลคุณยายอย่างเต็มที่ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแบบขาดตกบกพร่องอะไร แล้วก็ส่งท่านไปสู่สวรรค์อย่างสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำได้
อย่างเบลล่าเองก็เหมือนแบบผูกพันกับคุณยายด้วย หลายคนก็อาจจะเป็นห่วงความรู้สึกเรานิดนึงว่าเอ๊ะจะยังไงจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือเหมือน ค่ะคือเหมือนช่วงหลังคุณยายก็คือเขามาอยู่กรุงเทพด้วยเราก็จะได้เจอกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งตอนตอนหลังที่แบบเริ่มป่วยเยอะก็อยู่บ้านเบลเลย ค่ะ
ใช่อย่างในในความทรงจำครอบครัวเรามักจะไปกันแบบแก๊งสาวๆที่แบบว่า
ก็
เออ
ท่านสวสูงวัยอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับ moment ที่มัน
ใช่จะเป็นเออแก๊ง ไปไหนมาไหนแบบ
ด้วยกันตลอด
ตลอดค่ะ เอิ่ม ก็เหนียวแน่น จะพูดว่าเหนียวแน่นขึ้นก็ก็
ผูกพันกันแบบ
ใช่ค่ะคือเหมือนพอแบบเหมือนเขาเรียกอะไรตัว head ตัว head หายไปเลยอย่างเงี้
อ่าเออ
โอ้ตัวเฮตัวเฮเลย
ยเนาะนึกออกปะแล้วเราก็แบบเหมือนต้องมาจับมือกันแล้วก็เออ ได้มีโอกาสได้พูดคุยเรื่องความรู้สึกกันอะไรกันมากยิ่งขึ้นใส่ใจดูแลความรู้สึกกันยิ่งกว่าเดิม
มีคำสอนไหนของคุณยายที่แบบเรามาปรับใช้ในการใช้ชีวิตบ้างไหม
คือคุณยายเขาเป็นคนอารมณ์ดีมากอะค่ะเขาเป็นคนแบบ เหมือนยิ้มแย้มตลอดเวลาเขาจะก็เฮฮาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยตลอดเราแค่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้รับพลังบวกอะค่ะแล้วก็ได้รับความอบอุ่นแล้วเราก็เห็นว่าคือแบบลูกหลานเขารักคุณยายมากแบบมากๆเลยอย่างเงี้ยคือมันก็มาจากตัวเขาที่มัน
เฮฮา
เขาเป็นเขาเป็นคนที่แบบใจเย็น แล้วก็น่ารักคือเออใจดีมีแต่คนอยากอยู่กับเขาอย่างเงี้ยคือเหมือนพอเรามองเห็นแล้วเออแบบ เออความจริงแล้วความความจากข้างในอ่ะมันส่งต่อมาถึงข้างนอกแล้วก็ทำให้คนรอบข้างรักเขาจากสิ่งที่เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องกับตัวเบลล่าเองเรารู้สึกว่าเราทำทุกอย่างให้คุณยายหมดแล้วยังหรือว่ารู้สึกเอ้ยมันเหลือสิ่งนี้ยังไม่ได้ทำเลยเสียดายจังมีติดค้างอะไรไหมคะ
ไม่มีนะคะไม่มีก็ทำเต็มที่ทุกอย่าง
อย่าง อย่างไม่รู้สึกไงหลายคนก็ชื่นชมเราตรงที่ว่าเวลาไปไหนเราก็จะแบบเวลาเอาแก๊งคุณสวไป ไปรถคันใหญ่พร้อมกันแล้วแต่หลายๆเจนรู้สึกยังไงบ้าง
คือด้วยความที่เราอยู่กับเขาเราก็มีความสุขด้วยเวลาอยู่กับเออในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีช่วงที่แบบเราทำงานยุ่งมากๆอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นพวกอย่างน้อยเทศกาลหรืออะไรที่เราได้หยุดบ้างอ่ะยังไงก็ต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวคือเราก็รู้สึกว่าเราอยู่กับเขาเราก็เราก็มีความสุขเขาอยู่กับเราแบบได้เห็นหน้าเรานิดนึงเขาก็ชื่นใจ
อ่า
อ่า
บางทีไปเยี่ยมแบบวันละสิบสิบห้านาทีแต่ว่าพอเขาได้เห็นเราแล้วแบบเออเขามีแรงขึ้นมา
อ่า
ใน part ของว่าเราเป็นผู้หญิงคนเดียวหมายถึงว่าเด็กสุดในบ้านเนี่ยเราดูแล part สวยังไงบ้างเพราะแต่ละคนก็แตกต่างกันด้วยช่วงวัย
เออ ก็
เพราะบางคนรู้สึกว่ามันอาจจะมีช่วงวัยที่ห่างกันอาจจะดูแลยาก
ไม่ยากค่ะจะจะยากแค่ประมาณว่าบางคนอาจจะเหมือนเดินไม่ค่อยไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลตามเงื่อนไขของแต่ละคนไปว่าเออแบบคนไหนจะต้องอะไรแบบไหนหรือว่าอย่างน้อยแบบเอ้ยทานข้าวด้วยกันทุกคนต้องต้องกินข้าวทุกวันอย่างเงี้ยนึกออกปะคะแล้วก็เออหาเวลาแบบทานข้าวร่วมกัน
อ่าค่ะ
เมามอยกันโต๊ะอย่างนี้
ใช่
อ่าอย่าง
จำได้ไหมว่าวันที่เราเป็นดาราคุณยายว่ายังไงกับเราบ้างเขาดีใจหรือเขา
โห
ปลื้มปริ่มกับหลานคนนี้ยังไง
เออ ก็จำได้ว่าเขาแบบดีใจภูมิใจเขาจะไม่พลาดทุกผลงาน เวลามีอะไร on air ก็จะไม่ยอมไปไหนเลย จะต้องอยู่แบบหน้าทีวีเปิด standby รอไว้ก่อนบางทีแบบ เออประมาณเป็นแบบสองทุ่มสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเปิดตั้งแต่ประมาณสี่โมงใช่เปิด standby เอาไว้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอทีมดูหน้าจอรอไว้เหรอ
ใช่ค่ะพิมพ์ดูสดก็คือเรตติ้งส่วนหนึ่งได้จากเขา
เขาเห่อเรามะ ทีมดูสด
ก็จากคุณเวลาพี่ย้อนถามถึงงานในวันนั้นเนาะหลายคนนอกจากชื่นชมในความที่เราตั้งใจจัดงานคุณยายอย่างดีแล้วอีกหนึ่ง
แน่ๆ
moment ประทับใจกำลังใจจากคุณวิวที่ก็เคียงข้างเราด้วยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างที่เขาแบบ
เออความจริงไม่ใช่เฉพาะคุณวิวหรอกก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยรวมถึงเพื่อนพี่พลอยหรือใครทุกๆคนที่มาช่วยจัดงาน แล้วก็ส่งคุณยายแบบดีที่สุดมากๆเลยค่ะก็เออคุณวิวเขาจะมาวันท้ายๆหน่อยเพราะว่าความจริงอยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้เลื่อนตั๋วแล้วก็กลับมาเร็วขึ้นแล้วก็มามาร่วมงาน เออขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
แต่ แต่เราก็เหมือนรู้สึกแบบขอบคุณเขาใช่ไหมคะที่ว่าเออในวันที่เราแบบเศร้าแต่ก็คือมีเขาอยู่เป็นกำลัง
เสียใจ
โอ้ก็ก็แน่นอนละค่ะอืม
ใจ โอเคเนาะ
โอเค ค่ะ
ค่ะ
เจอ
ขอบคุณค่ะ